กรุงปารีสปี สองพันสิบหก กำแพงแบ่งกั้นเขต B13 ยังไม่ถูกทลาย
งั้นเลิกเจาะรูกำแพงเถอะนะมันไม่ใช่เนยแข็งนะ
แกไม่มีทางรอดออกไปได้หรอก
แน่เหรอ ยังต้อนรับกันดีเหมือนเดิมเลยนะ
ไหนรับปากว่าจะเปลี่ยนไง
กฎหมายไม่เกี่ยวมันสำคัญที่คนร่างกฎหมายต่างหาก
เขต B13 ไม่อยู่แล้ว ถ้าเราลงมือแล้วก็เกิดสงครามกลางเมืองแน่
เกิดจลาจลแน่
และเมื่อสังคมเพิกเฉยเราก็สร้างโลกของเราเองสิ มันจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และใช้ได้ดีด้วย
คุณมีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงที่จะแก้ไขวิกฤตนี้
ครับท่านประธานาธิบดี
เหมือนคราวก่อนอีกแล้วสิ
โอเคอย่างนั้นแหละ
จับมันให้ได้
ท่านสั่งยิงได้เลยครับ มิสไซล์ห้าลูกยิงตึกละลูกเลย ถ้ามองมุมการเมืองนี่เป็นทางออกแบบสุดโต่งเลย
มีข้อเสนอที่ดีกว่านี้ไหม?